ชัด อ้ำและตูนสามพี่น้องนักล่าสมบัติชื่อดังได้ถูกว่าจ้างให้ไปตามล่าวัตถุอาถรรพ์ชิ้นใหม่ณป่าช้าในเขตจังหวัดอันห่างไกลเป็นหุบเขาที่ล้อมรอบไปด้วยป่าดงดิบหนาทึบ
คราวนี้ใครมาจ้างเราอีกละพี่ แล้วสถานที่ก็นะ เป็นผู้หญิงชื่อคุณพลอยน่ะ จากชมรมดนตรีไทย เธอว่าจ้างให้เราตามหาเครื่องแต่งกายของนางรำที่โดนทิ้งไว้ที่นี่เมื่อนานมาแล้ว เห็นว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของวงการนาฏศิลป์ด้วยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ คราวนี้พวกพี่ก็คงได้ใช้วิชากันเต็มที่เลยสินะ ใช่ไหมพี่อ้ำ ขึ้นชื่อว่าสุสานน่ะ ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอ เฮ้อ แต่จากที่ฟังคำบอกเล่าของสถานที่ มันไม่ใช่ถ้ำใต้ดิน หรือว่าเกาะกลางแม่น้ำอะไร เป็นสุสานในป่าโปร่งนี่เอง ไม่น่ามีอันตรายอะไรเยอะนักหรอก แต่ว่าทำไมจู่ๆท้องฟ้ามันมืดครึ้มขนาดนี้เล่า วันนี้อากาศสดใสมาตลอดทั้งวันเลยนี่นา
แล้วทั้งสามก็ขับรถมาถึงแนวรอยต่อระหว่างป่าดิบชื้นอันเต็มไปด้วยพงหญ้าและเถาวัลย์สีเขียวกับป่าโปร่งที่มีแต่ซากต้นไม้ยืนต้นตายแผ่กิ่งก้านไร้ใบออกไปทั่ว บรรยากาศเปลี่ยนอย่างฉับพลันจากท้องฟ้าที่เคยสดใสกลายเป็นมีหมู่เมฆฝนปกคลุมจนทุกอย่างมืดครึ้มขึ้นมาทันที ฝนก็นำเทลงมาทำให้ทั้งสามลงไปขุดสุสานในตอนนี้ไม่ได้ พวกเขาจึงนั่งคุยกันอยู่ในรถเกี่ยวกับความเป็นมาและเรื่องราวต่างๆของสมบัติที่กำลังจะเข้าไปค้นหา สุสานแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ฝังศพแต่เป็นแหล่งทิ้งสารและเครื่องรางของขลังไสยศาสตร์มากมายที่ไม่มีใครต้องการ หรือแม้แต่ของหนีคดีความที่ต้องการจะนำมาซุกซ่อนให้พ้นจากสายตาของตำรวจ ป่าโปร่งแห่งนี้ไม่มีต้นไม้ที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่เลยสักต้น ทุกต้นล้วนยืนแห้งตาย กิ่งก้านกลายเป็นสีขาวโพลนน่าขนลุก ทว่าตามลำต้นกลับมีเสื้อผ้าของนางรำผูกเอาไว้ ตามกิ่งก้านก็มีเครื่องประดับสีทองของนางรำห้อยแขวนเอาไว้ ส่วนที่โคนต้นก็มีแต่ซากศาลพระภูมิเก่าๆ มีตุ๊กตานางรำม้าลาย ไก่ และก็ซากของเซ่นไหว้กองรวมกันเต็มไปหมด เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลั่นลงในสุสานทำเอาสามพี่น้องตกใจเพราะแสงสว่างและแรงระเบิดที่สั่นสะเทือนมาถึงกระจกรถ
จากที่คนว่าจ้างเรามาสมบัติที่ว่านี่ก็คือชฎาทองคำที่ถูกเอามาทิ้งไว้ที่นี่มันเป็นชฎาที่ทำมาจากทองคำฝังเพชรจากยุคสมัยโบราณหลายร้อยปีมาแล้ว ว่ากันว่าหากได้ครอบครองก็จะมีวิชานาฏศิลป์ที่เก่งกาจเกินกว่าใครในผืนแผ่นดินไทยแถมมูลค่าขั้นต่ำก็น่าจะเกิน100 ล้านบาทได้ โอ้โห ของดีขนาดเนี้ยทำไมถึงมาจมอยู่ในสุสานนี่ได้แล้วเนี่ยไม่น่าเหลือรอดมาถึงมือของเรานะพี่ ก็นี่แหละที่มันน่าสนใจเพราะจากคำบอกเล่าของคุณพลอยนักล่าสมบัติหลายคนก็ต่างพยายามขุดหาชฎาในสุสานแห่งนี้แต่ผ่านมากี่20 ปีก็ไม่เคยมีใครได้กลับไปสักคนจะได้ไปก็แค่ของปลอมหรือไม่ก็ของที่มีอาถรรพ์แรงๆกลับไป แต่ว่านะมองเข้าไปแบบเนี้ยที่โคนต้นไม้พวกนั้นน่ะก็เห็นมีชฎาร่วงอยู่หลายอันเลยสีก็เหลืองๆทองๆเหมือนกันหมดอ่ะนักล่าสมบัติทั่วไปก็คงสับสนอยู่บ้างก็ไม่น่าแปลกละแต่ไม่ใช่กับพวกเราหรอกนะพี่นะ แล้วก็นะฉันรู้มาอีกอย่างหนึ่งว่าสมบัติชิ้นนี้มีประวัติบางอย่างเกี่ยวกับกระจกเราใช้กระจกในสุสานช่วยหามันได้ ชักจะตื่นเต้นแล้วสิและเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกล่ะเนี่ยแล้วนั่นพี่อ้ำนั่งทำอะไรหน้าซีดเชีย ข้างในมัน อยู่กันเต็มเต็มไปหมดเลย ไหนวะไม่เห็นจะมีใครเลยพี่อ้ำนั่นไง ยิ่งชัดเลยว่ามีจริงๆเพราะตอนนี้ฉันเห็นคนเดินหาของกันเต็มไปหมด แล้วคนพวกนั้นเป็นยังไงมีหัวไหมหรือว่าทำท่าทางแปลกๆไม่เลยพี่ก็ดูเหมือนคนปกติทั่วไปท่าทางก็เหมือนนักล่าสมบัติที่กำลังคุ้ยหาของอยู่ที่พื้น สงสัยว่าจะเป็นนักล่าสมบัติคนก่อนๆที่เข้ามาที่นี่แล้วก็ไม่ได้กลับออกไปแง่เลย ชักตื่นเต้นแล้วไฟ ฝนหยุดแล้วนี่นะลุยกันเลยเถอะพี่ ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันถ้ามีคนตายเยอะขนาดนี้แล้วก็ สุสานนี่ก็คงจะอันตรายกว่าที่คิดเอาไว้นะ
และสามพี่น้องก็เปิดประตูลงจากรถอ้ำพยายามข่มใจและทำทีเหมือนมองไม่เห็นวิญญาณมากมายที่เดินวนเวียนรอบโคนต้นไม้เหล่านั้น ทั้งสามคนค่อยๆเดินเข้าไปในสุสานนำหน้าด้วยตูนน้องคนเล็กตามมาด้วยชัดพี่คนโตและอ้ำพี่คนกลาง ทั้งสามช่วยกันถือจอบและเสียมเข้าไปเพื่อขุดหาชฎาทองคำ ตลอดเวลาที่ย่ำเข้าไปในพื้นสุสานพวกเขาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าและเหม็นอับมากมายโชยขึ้นมาจากกองเศษของซากศาลพระภูมิเหล่านั้นโดยมีวิญญาณมากมาย
สุสานพวกนี้นะไม่มีเจ้าที่เหลืออยู่แล้วใช่ไหมอ้ำ เท่าที่เห็นก็ไม่น่ามีนะพี่ผมเห็นแค่พวกนักล่าสมบัติแล้วก็พวกชาวบ้านทั่วไป เขามายืนมุงทำอะไรกันเยอะแยะน่ะจากที่พี่เห็น พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนทำท่าทางเหมือนว่าพยายามคุ้ยหาของใต้พื้นดินนี่ หรือว่าข้างล่างนี่จะมีอะไรลองขุดกันดูไหม เอาเลยสิพี่จะได้รู้ไปเลยว่าพวกเขายืนเฝ้าอะไรกันอยู่อาจจะเป็นสมบัติชิ้นอื่นก็ได้นะ
ไม่ทันขาดคำตูนก็เดินไปยังโคนต้นไม้ต้นหนึ่งและใช้จอบสับลงตรงกลางซากศาลพระภูมิที่ท่วมทับกันอยู่ อำสะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นวิญญาณนายพรานที่ยืนอยู่ตรงโคนต้นไม้หันมามองพวกเขาทว่าอำก็ทำเป็นไม่สนใจเหมือนมองไม่เห็น ชัดที่ขุดลงไปสักพักก็ได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้และพบว่าจอบของตนมีคราบเลือดติดอยู่ ชัดเข้าไปช่วยแหวกเศษดินออกและพบงูตัวหนึ่งถูกตัดขาดครึ่งด้วยจอบของตูน แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คืองูพิษตัวดังกล่าวเลื้อยอยู่ในช่องว่างของหัวกะโหลกที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินรอบข้างมีเครื่องประดับสีทองของนางรำกองอยู่เต็มไปหมด สามพี่น้องได้ยินเสียงหัวเราะดังแว่วมาจากป่าช้ารอบตัวเป็นเสียงผู้หญิงมากมายลอยมาตามสายลมแล้วก็หายไป ลมแรงละลอกใหญ่พัดมาปะทะจนทั้งสามตัวสั่นเซไปหมด
พวกเราข้างหน้านี่มีเพียบเลย ไม่ใช่แค่วิญญาณแต่ของดำก็เต็มไปหมดที่นี่นะ มีแต่ของอาถรรพ์ที่ถูกนำมาทิ้งเอาไว้แค่เดินไปเหยียบหรือว่าเผลอไปจับเข้าก็โดนมนต์ดำวิ่งใส่ตัวได้ทั้งนั้น นั่นเสียงอะไรนะไอ้ตูนเอ้ยบอกขนาดนี้แล้วนะอยากจะเดินไม่ระวังอีก
และตูนก็เผลอเหยียบกิ่งไม้กิ้งล้มลงในหลุมดินขนาดยักษ์ข้างหน้าชัดและอำพยายามเดินตามไปแต่ก็ต้องชะงักเมื่อพบว่าทางลาดข้างหน้านั้นเต็มไปด้วยเศษซากศาลพระภูมิกองรวมกับแก้วแหวนเงินทองมงกุฎชฎาและเครื่องดนตรีไทย มีซากหุ่นนางรำหัวขาดพร้อมสบายหลายผืนหนำซ้ำยังมีเสียงงูและสัตว์มีพิษมากมายที่เลื้อยพันกับรากไม้
ไว้งูโคตรเยอะเลย
โชคดีที่ตูนมีวิชาฝังเขี้ยวอาคมเขาจึงสามารถเอาตัวรอดขึ้นมาจากหลุมดินที่เต็มไปด้วยสัตว์มีพิษพวกนั้นได้ทั่วร่างกายของตูนมีรอยกัดจากสัตว์มีพิษมากมายทั้งงูแมงมุมแมงป่องและตะขาบแม้แต่ตูนที่ใช้วิชาฝังเขี้ยวก็ยังต้องคุกเข่าลงกับพื้นและใช้สมาธิเพื่อเค้นวิชาของตนออกมาสู้กับพิษของสัตว์เหล่านั้น
โอ้ยปวดไอ้ตูนเป็นอะไรมากไหม สบายสุดๆไปเลยพี่อ้ำปะโถเว้ยแผลเต็มตัวขนาดนี้แล้วยังจะมีหน้ามาถามอีกหรือไง แปลกนะปกตินายไม่เคยทรมานจากวิชาฝังเขี้ยวนายขนาดนี้เฮ้ยนั่นแผลอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะ
ชาร์พี่คนโตสังเกตเห็นรอยแผลประหลาดขนาดใหญ่บนหลังของตูนแผลนี้ไม่ได้เกิดจากสัตว์มีพิษกัดแต่เป็นรอยข่วนขนาดใหญ่คล้ายแผลจากกรงเล็บยาว แล้วทันใดนั้นทั้งสามก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยทั้งปี่พาทย์และฆ้องวงชุดใหญ่บรรเลงมาจากในสุสานท่ามกลางต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ยืนแห้งตาย พวกเขามองเห็นนางรำกลุ่มหนึ่งกำลังยืนล้อมวงกันอยู่รอบกองขี้เถ้าสีดำกองหนึ่ง สามพี่น้องลุกขึ้นยืนและค่อยๆเดินย่องเข้าไปซุ่มดูนางรำเหล่านั้นกำลังฟ้อนเล็บกรีดกรายไปพร้อมกับเสียงดนตรีไทยที่ดังโหยหวน ระหว่างทางชัดก็คอยใช้วิชาอาคมของตนตรวจตาดูสิ่งชั่วร้ายที่ซุกซ่อนอยู่บนพื้นเขาช่วยเตือนไม่ให้น้องอีกสองคนเผลอเหยียบกับดักมนต์ดำเหล่านั้นเข้า พื้นของสุสานแห่งนี้มีแต่ของอัปมงคลฝังกบไว้เต็มไปหมดไม่ต่างอะไรกับระเบิดที่รอคนมาเหยียบ และที่ตรงกลางกองขี้เถ้านั้นมันมีซากที่ดูเหมือนจะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งถูกฟ้าผ่าจมหักโค่นลงพวกเขาก็เห็นชฎาสีทองอร่ามวางอยู่บนตอไม้ที่ไหม้เกรียมเป็นสีดำสนิทมีนางรำมากมายกำลังเดินวนเวียนตั้งวงรำรอบชฎาองค์นั้น
ใช่ชฎาองค์นั้นไหมพี่ สมบัติที่พวกเราตามหากันอยู่ ใช่ ชิ้นนั้นเลย แรงดันวิญญาณสูงมาก ของชิ้นนี้นะพลังงานรุนแรงกว่าทุกชิ้นในสุสานแห่งนี้เลย แต่ว่าเราจะเข้าไปเอามายังไงดีล่ะพี่ นางรำพวกนั้นมัน เฮ้ย ไอ้ตูน เป็นไรไป
ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้นพวกเขาก็เห็นว่าตูนกำลังปิดหูทั้งสองด้วยความเจ็บปวดแผลที่หลังของเขาก็มีสัตว์มีพิษมากมายพุ่งทะลักออกมาเหมือนสายน้ำที่บ้าคลั่ง
ไอ้ตูน ทำใจดีๆไว้นะ พี่ชัด ไอ้ตูนเป็นไรอะพี่ ไม่ได้การแล้ว ไอ้ตูนโดนพวกมันเล่นงานเข้าแล้ว เอ็งต้องวิ่งเข้าไปเอาชฎานั่นออกมา ฮะ ผมทำไม่ได้หรอก มันต้องได้สิ เอานี่ไป
ว่าแล้วชัดก็ล้วงลงในกระเป๋ากางเกงและควักเอากระจกเล็กๆ1 บานยื่นให้อำรีบรับแต่ยังไม่ทันจะถามอะไรชัดก็หันไปบริกรรมคาถาเพื่อช่วยตูนซึ่งกำลังอุดหูดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นสัตว์มีพิษเหล่านั้นพวยพุ่งออกมาจนเต็มพื้นที่รอบข้างไปหมด
ไปเร็ว ใช้กระจกนั่นส่องหน้าพวกมันซะ
ได้ยินดังนั้นก็กัดฟันวิ่งเข้าไปหานางรำที่กำลังยืนฟ้อนเล็บอยู่ทันทีที่เขาวิ่งเข้าไปใกล้นางรำเหล่านั้นก็ค่อยๆหันคอบิดมาหาอำแบบรอบทิศ ดวงตาของพวกเธอขาวโพลนแขนขาที่เคยฟ้อนรำอย่างสวยงามก็เริ่มบิดเบี้ยวน่ากลัว ลมแรงพัดเข้ามาปะทะร่างของอำพร้อมกับเสียงหัวเราะชั่วร้ายของผู้หญิงมากมาย แต่เมื่ออ้ำยกกระจกที่ได้รับมาจากชัดส่องให้เกิดภาพสะท้อนใส่ใบหน้าของผีนางรำเหล่านั้น พวกเธอก็กรีดร้องโหยหวนลั่นก่อนจะมีสายฟ้าฟาดไปบนอากาศดังเปรี้ยง ทุกอย่างขาวโพลนขึ้นก่อนจะสงบลงเสียงดนตรีไทยปี่พาทย์กลองทัดที่บรรเลงกันอยู่ก็เงียบหายไป อำทิ้งตัวลงนอนกองกับพื้นก่อนจะได้สติลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและวิ่งไปคว้าเอามงกุฎนั้นออกมาจากซากตอไม้ที่ถูกฟ้าผ่า เมื่อหยิบขึ้นมาได้นั้นเขาก็สังเกตว่ารอบข้างตรงจุดที่เคยมีนางรำมายืนล้อมวงกันอยู่เมื่อสักครู่นั้นตอนนี้กลับมีแต่ต้นไม้สีขาวขนาดใหญ่ที่ยืนต้นตายมีแต่กิ่งก้านแห้งกรอบไร้ใบ ทว่าทุกลำต้นนั้นกลับมีสบายของนางรำผูกไว้ที่ลำต้นตามกิ่งขนาดใหญ่ก็ยังมีเครื่องแต่งกายของนางรำผูกเอาไว้ หนำซ้ำหากมองให้ดีๆจะรู้สึกได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นพวกเขาไม่ทันได้สังเกต ทว่ารูปร่างของต้นไม้ทุกต้นในสุสานแห่งนี้ล้วนมีกิ่งก้านที่เหมือนกับหุ่นของนางรำซึ่งกำลังยืนฟ้อนรำอยู่ด้วยท่าทางที่แตกต่างกันไป สีเปลือกไม้ก็ขาวนวลสะอาดตาผิดธรรมชาติเหมือนผิวของหุ่นนางรำที่เห็นตามห้องนาฏศิลป์ไม่มีผิด สองพี่น้องฉัตรและอ้ำช่วยกันหิ้วร่างไร้สติของตูนออกจากสุสานนางรำแห่งนี้อย่างยากลำบาก มือข้างหนึ่งของอ้ำก็ถือชฎาทองคำนั้นเอาไว้ระหว่างทางก่อนจะถึงรถฉัตรก็เล่าให้อ้ำฟังว่า
ไอ้ตูนมันเพ้อว่าเห็นนางรำเต็มไปหมด นางรำเข้าวัง แล้วโดนสั่งให้ออกไปฆ่า อะไรของมันก็ไม่รู้ มันอุดหูเพราะว่าได้ยินเสียงเครื่องดนตรีนั่น พี่ใช้สุดยอดวิชาถอนอาถรรพ์ช่วยสู้กับมันจนเต็มที่ มันเองก็พยายามสู้จนอัญเชิญสัตว์ร้ายออกมา วิ่งกันเกลื่อนสุสานเต็มไปหมด แต่ว่าไอ้ตูนมันปลอดภัยแล้วใช่ไหมพี่ ใช่ อะไรก็ตามที่เข้ามาโจมตีไอ้ตูน มันไม่ได้ต้องการตัวไอ้ตูน แต่ว่ามันเหมือนกับต้องการจะมาเล่าอะไรมากกว่า แต่กระจกพี่เนี่ยช่วยผมได้มากเลยพี่ชัด แล้วพี่รู้ได้ไงล่ะว่า เจอนางรำพวกนั้นต้องใช้กระจกสู้อ่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกที่ชอบเห็นสภาพตอนตัวเองน่ากลัว อีกอย่างหนึ่งนะ กระจกนั่นก็เป็นกระจกลงอาคม ใช้ปัดเป่าสัมภเวสีที่รักสวยรักงามแบบนี้
เมื่อไปถึงรถทั้งสองก็รีบพาตูนที่หมดสติอยู่ขึ้นรถเพื่อจะขับหนีออกมาจากสุสานแห่งนี้ ก่อนจะออกรถฝนก็เริ่มเทกระหน่ำลงมาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องดังระงมไปหมด อามรู้สึกติดค้างในใจจึงหยิบกระจกอาคมของชาร์ตขึ้นมาและส่องกลับไปยังสุสานแห่งนั้นอีกครั้ง ภาพที่เขาเห็นก็คือต้นไม้สีขาวเหล่านั้นมีดวงตาสีแดงก่ำแทรกออกมาจากเปลือกไม้ลำต้นของกิ่งก้านบิดส่ายไปมาเหมือนกำลังร่ายรำไปพร้อมกับบทเพลง กิ่งไม้เงื้อขึ้นสูงเหมือนกำลังฟ้อนเล็บแหลมคมตวัดไปในอากาศ ผืนป่าทั้งหมดกลายสภาพเป็นหุ่นนางรำหน้าตาสยองขวัญที่พากันฟ้อนรำท่ามกลางพายุใหญ่ เสียงหัวเราะชวนขนลุกดังระงมไปทั่วทั้งสุสาน
แผลบนหลังของไอ้ตูนน่ะ ก็น่าจะเกิดจากเล็บของพวกนางนี่แหละต้องรีบพากลับไปรักษาแล้ว
หลังจากตูนฟื้นคืนสติเขาก็เล่าเรื่องที่เห็นหลังจากหมดสติไปเพราะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยเหล่านั้นจากสุสานนางรำเขาเห็นภาพเรื่องราวในอดีตคล้ายกับสมัยกรุงเก่า เห็นภาพนางรำคนหนึ่งซึ่งหน้าตาสวยสดงดงามกำลังฟ้อนรำอยู่ในพระราชวัง พระราชาหลงรักนางรำคนนี้หลังจากได้เห็นการแสดงของเธอ ท่านถึงกับสั่งให้สร้างชฎาที่ทำจากทองคำแท้ประดับด้วยเพชรนิลจินดามากมายส่องประกายวิบวับเป็นเครื่องประดับไว้สำหรับสวมให้เธอในทุกครั้งที่ทำการแสดง
แต่ความสวยของเธอทำให้พระมเหสีของเมืองอิจฉาเข้า นางก็เลยหาเรื่องสั่งประหารนางรำคนนั้นด้วยวิธีการที่โหดเหี้ยมเพราะไม่อยากให้มีผู้หญิงคนไหนมาแย่งความสนใจไปจากสามีของตัวเองโดยสั่งให้คนไปรุมทำร้ายเธอจนตายทั้งที่เธอยังสวมชฎานั่นอยู่ แต่ว่าก่อนจะตายเธอได้สาปแช่งเอาไว้ว่าขอให้ใครก็ตามที่คิดจะสวมชฎาองค์นี้ต่อจากเธอจะต้องหายสาบสูญไปและจะต้องร่ายรำให้ท้องฟ้าดูไปตลอดกาล แต่ถึงอย่างนั้นก็มีนางรำหน้าใหม่ถูกพาเข้ามาในวังอยู่เรื่อยๆแล้วก็แน่นอนพวกเธอก็ถูกกำจัดทิ้งทั้งหมดโดยฝีมือของพระมเหสี
ชัดและอ้ำต่างก็ตกใจที่ได้รู้ว่าชฎาสีทองชิ้นนี้เคยเปื้อนคราบเลือดของนางรำมากมายหลายร้อยคนมาก่อน
สุดท้ายแล้วคืนหนึ่งพระมเหสีก็เกิดหยิบชฎาองค์นั้นขึ้นมาแล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็เดินออกไปร่ายรำกลางสุสานใหญ่ๆทั้งที่กำลังมีพายุเข้ามา แล้วเธอก็ถูกฟ้าผ่าร่างไหม้กลายเป็นผุยผงแต่ชฎาองค์นั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีร่องรอยขีดข่วน พระราชาสั่งให้นำชฎานั่นกลับมาสวมใส่ให้นางรำคนอื่นที่ถูกเกณฑ์เข้ามาแสดงในวังแต่ไม่ว่าใครก็ตามที่สวมชฎานั่นพวกเธอล้วนหายไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องปริศนา หลังจากที่พวกนางรำหายไปมากมายชาวบ้านในพื้นที่ก็เริ่มสังเกตเห็นว่าต้นไม้ในสุสานนั้นเริ่มยืนต้นตายผลัดใบทิ้งเอาไว้เหลือแต่ก้านสีขาวโพลนและทุกครั้งที่ฝนตก หากว่าพวกเขามองเงาสะท้อนของต้นไม้ต้นนั้นผ่านกระจกพวกเขาก็จะเห็นต้นไม้นั่น บิดกิ่งก้านเหมือนกับนางรำที่กำลังฟ้อนเล็บอยู่กลางสายฝน ใครที่เดินพลัดหลงเข้าไปในเขตป่านั่นก็จะถูกนางรำใช้เล็บที่เป็นกิ่งไม้ยักษ์ข่วนเป็นแผลแบบนี้และสุดท้ายก็จะตายลงและกลายเป็นวิญญาณวนเวียนอยู่ในสุสานนั่นตลอดไปแบบที่พี่อ้ำเห็นนั่นแหละ โชคดีที่ฉันใช้วิชาอาคมหลายสำนักมาช่วยต้านเอาไว้ได้ไม่งั้นนายก็โดนพวกนางรำเอาไปช่วยตีกลองแล้วล่ะป่านนี้ เรารีบส่งของชิ้นนี้ให้คุณพลอยเถอะ ให้เธอไปจัดการกับมันเอง
หลังจากนั้นสามพี่น้องก็ส่งสมบัติอาถรรพ์ชิ้นนี้ให้คุณพลอยผู้ว่าจ้างของพวกเขาแต่ว่าก่อนจะตกลงจ่ายเงินคุณพลอยก็บอกพวกเขาว่า
ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกนายมาหาฉันที่นี่นะ ฉันจะให้ลูกน้องขนเงินมากองให้เต็มห้องนี้เลย ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่โกงพวกนายหรอก แต่ว่าเงินมันเยอะมาก คงต้องใช้เวลาขนเยอะสักหน่อย
คืนนั้นพลอยหรือก็คือทายาทผู้สืบทอดตระกูลของพระมเหสีนางนั้นมายาวนานหลายร้อยปี เธอแต่งตัวด้วยชุดนางรำปักเลื่อมด้วยเพชรหลายล้านบาททั้งตัว บนหัวก็สวมชฎาอาถรรพ์ซึ่งว่าจ้างให้สามพี่น้องเข้าไปล่ามาให้เธอตั้งใจจะขายสมบัติของตระกูลที่มีสมบัติมูลค่าหลายร้อยล้านให้กับนักสะสมของหายากจากทั่วโลก เมื่อได้ชฎาสีทองอร่ามองค์นี้มาแล้วพลอยซึ่งก็เป็นนางรำจึงอดใจไม่ได้ที่จะลองหยิบมันมาสวมใส่และไล่ลำอย่างพึงพอใจที่หน้ากระจกบานใหญ่
สวยจริงๆเลยนะเนี่ย ถ้าบรรพบุรุษของฉันดูอยู่ พวกท่านต้องภูมิใจมากแน่ แต่ยุคนี้น่ะ มันหมดยุคของนาฏศิลป์ไปแล้ว ฉันขอขายสมบัติล้ำค่าของตระกูล เพื่อเอาเงินมาใช้แบบมหาเศรษฐีหน่อยเถอะ ส่วนไอ้สามพี่น้องนั่นน่ะ พรุ่งนี้พอมันมา ฉันจะให้ลูกน้องดักยิงมันทิ้งเสีย เรื่องอะไรจะยอมเสียเงินเป็นล้านให้คนแบบพวกแกล่ะ นี่น่ะมันสมบัติประจำตระกูลของฉันนะยะ
ระหว่างที่ไล่ลำอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้นพลอยก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องดังลั่นตามมาด้วยเสียงฝนสักพักเธอก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยทั้งปี่พาทย์และกลองทัดดังแว่วมาจากที่ไหนสักแห่ง ทันใดนั้นฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงแล้วไฟในบ้านของเธอก็ดับมืดไปหมดขณะที่พลอยกำลังตกใจและกำลังจะถอดชฎาออกจากหัวอยู่นั้น ก็มีฟ้าแลบทำให้ทุกอย่างสว่างวาบขึ้นมา พลอยมองเข้าไปในกระจกและพบกับภาพสุดสยอง นั่นคือผีนางรำทั้งหมดในสุสานในสภาพหัวหมุนรอบคอตาเหลือกขาวโพลนเลือดไหลเปื้อนท่วมหัวแขนขาบิดเบี้ยวเหมือนกิ่งไม้ในสุสาน ผีนางรำเหล่านั้นอ้าปากกรีดร้องและพุ่งเข้ามาใช้เล็บจิกบนร่างของพลอยก่อนจะผลักร่างของพลอยทะลุเข้าไปในกระจกอย่างรวดเร็ว เช้าวันรุ่งขึ้นสามพี่น้องกลับมายังสถานที่ที่ได้นัดหมายกันไว้ตามเคยแต่ไม่ว่าจะหาอย่างไรก็ไม่พบวี่แววของพลอยผู้ว่าจ้าง
อะไรวะเนี่ยพี่เราโดนเบี้ยวอีกแล้วเหรอ ก็ไม่เชิงหรอกนายจำได้ไหมว่าตอนที่เราเข้าไปในสุสานมันก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งโดนฟ้าผ่าจนไหม้เป็นตอตะโกตรงที่เราเจอชฎานั่นน่ะ ใช่ผมจำได้ทำไมเหรอพี่ชัด ถ้าวิญญาณพวกนั้นแต่ละต้นสื่อถึงวิญญาณนางรำที่ต้องตายตอนสวมชฎานั่นเข้าไปบางทีการที่ฟ้าผ่าจนต้นไม้ล้มลงเหลือแต่ขี้เถ้านั่นมันก็อาจจะหมายถึงการปลดปล่อยวิญญาณดวงเก่าให้ไปสู่สุคติก็ได้นะแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะหมายความว่าพวกเธอพบตัวตายตัวแทนไปยืนรำต่อจากคนเก่าแล้ว
ไม่มีใครรู้ว่าพลอยหายตัวไปไหนทว่าที่สุสานนางรำนั้นได้มีต้นไม้ต้นใหม่ผลัดใบและยืนต้นตายบนยอดของมันมีชฎาสีทองสวมประดับไว้อย่างน่าประหลาดใจท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำและเสียงเครื่องดนตรีไทยที่ดังแว่วมาจากที่ไหนสักแห่ง ต้นไม้เหล่านั้นยังคงร่ายรำต่อไปจนกว่าจะมีตัวตายตัวแทนมารำแทนพวกตน